และผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ วันนี้ผมพร้อมด้วย ท่านโฆษกรัฐบาล ท่านเลขากรต.รักษาการอธิบดี DSI แล้วก็รองปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ก็มาแถลงข่าวในเรื่องของการจับกุมตัวคุณชนินทร์ หรือที่เรารู้จักกันใน นามบริษัท STARK นะครับ ก็ต้องเรียนว่าเรื่องของบริษัท STARK เนี่ยก็เป็น ข่าวที่ได้รับความสนใจ ในวงกว้างตั้งแต่ปี 2566 จนช่วงกลางปี 2566 เนี่ยบริษัทก็ได้มีปัญหาเรื่องของการทุจริต แล้วคุณชนินทร์ซึ่งเป็นระดับผู้บริหารเนี่ยได้มีการหนีออกไปนอกประเทศตั้งแต่ช่วงนั้นนะครับ จนตอนช่วงเดือนกันยาที่ทางรัฐบาลของนายกเศรษฐาเนี่ยได้เข้ามา บริหารประเทศ เราก็ได้มีการหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา และท่านก็ได้มอบหมายให้ผมในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศในขณะนั้นเนี่ยให้ดำเนินการอย่างเป็นความลับในการนำคุณชนินทร์กลับมาให้ในประเทศไทยได้อย่างเร็วที่สุดนะครับ ก็ ต้องเรียนว่า คดีนี้เป็นคดีที่ มีผลกระทบกับนักลงทุนทั้งรายเล็กรายกลางรายใหญ่ เป็น เคสที่มี ประชาชนให้ความสนใจเยอะ และเป็น ภาพที่ไม่ดีต่อตลาดทุนของเรา เราก็มีการที่เร่งดำเนินการตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาที่จะนำตัวคุณชนินทร์กลับมาให้ได้ ซึ่งวันนี้เราก็สามารถนำตัวกลับมาได้แล้ว เราใช้เวลาประมาณ 8 เดือน ก็ตั้งแต่เริ่มจากการที่จะต้องมีการ หาตัวว่าเขาหนีไปที่ไหน เขาอยู่ประเทศไหนบ้าง แล้วก็ ค่อยๆ ทำ อย่าง ละเอียดอ่อนในเคสนี้ เพราะว่ามีเรื่องของการที่จะต้องต่างประเทศด้วย อันนี้ก็ต้องขอเรียนว่าเป็นความร่วมมือของหลาย ๆ หน่วยงาน ทั้งจาก DSI กระทรวงยุติธรรม กระทรวงการต่างประเทศ กรต.อัยการสูงสุดนะครับ ก็ขอเรียนว่า เคสนี้เนี่ยคงเป็นเคสที่ เป็นบทเรียนที่สำคัญของตลาดทุนไทย ที่ทางกรต.ก็จะนำไป ปรับปรุงเรื่องของการที่จะให้มีการ โปร่งใส และ ตรวจสอบได้ของตลาดทุนไทยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราได้ตัวคุณชนินทร์เย็นสุดใจกลับมาแล้ว แล้วก็จะส่งไปที่ สำนักงาน DSI หลังจากนี้นะครับ ขอบคุณครับ มีคำถามอะไรไหมครับ
ไม่พาออกมาให้นักข่าวเห็นหน่อยเหรอคะ
เดี๋ยวก็กำลังจะพาออกมาครับ เดี๋ยวจะได้พาออกมาแล้วก็ขึ้นรถไปได้เลยครับ
แต่เราจะได้เห็นใช่ไหมคะ
ได้เห็นครับ ได้เห็น
อันนี้เราไปรับตัวจากที่นู่นเลยใช่ไหมครับเจ้าหน้าที่เราไปรับตัวจากที่นู่นมาหรือว่าเขามาส่งให้ที่นี่ครับ
ครับ ก็ทั้งสองส่วนครับ ก็เป็นการอย่างที่เรียนว่ามันเป็นภารกิจลับ เราก็มีการคุยกับทางฝั่งราชการด้านนู้น เขาก็มีการช่วยอำนวยความสะดวกให้กลับมา ทาง DSI ก็ได้ส่งคนไป ที่นู่นเพื่อพาตัวกลับมา
มีการพูดคุยเบื้องต้นกับทางตัวผู้ต้องหาบ้างหรือยัง
เมื่อกี้มีการพูดคุยเล็กน้อยครับ
เป็นเรื่องของอะไรคะ
ก็เป็นสิ่งที่เขาร้องขอในเรื่องของความยุติธรรมและความปลอดภัย
เขากังวลอะไรในเรื่องของความปลอดภัย
ก็เขาก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยว่าตอนที่เขาอยู่ที่ต่างประเทศเขาก็โดนคุกคามเหมือนกัน นะครับ
โดนคุกคาม หมายถึงว่าคุกคามทางด้านไหนใครเป็นคนคุกคาม
อันนี้เดี๋ยวต้องฟังรายละเอียดจากเขาครับ ถ้าไม่มี
รัฐมนตรีกล่าวขอบคุณทางฝั่งดูไบหน่อยไหมคะ
<laughs> คือจริงๆแล้วเรา ต้อง work กันหลายส่วนนะครับ เราก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงยุติธรรมกรต. หรือแม้กระทั่งอัยการสูงสุด จริงๆแล้วอ่ะผมได้เดินทางไปUAE 2 รอบ นะครับ เพื่อจะติดตามเรื่องนี้มา เพราะว่าเราก็ทราบว่ามีความยากลำบากของการที่จะ นำตัวผู้ร้ายข้ามแดน หรือว่าเคสอย่างนี้เราเรียกว่า white collar เนี่ยนะครับ มีความยากลำบากในการเอากลับมา แต่ท่านนายกเศรษฐาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ผมเลยได้เดินทางเป็นการส่วนตัวไปถึง2 ครั้ง เพื่อที่จะมีการแจ้งไปทาง ฝั่งด้านราชการของ UAE เลยว่าเรื่องนี้รัฐบาลไทยให้ความสำคัญมาก
ด้วยหลักฐานทั้งหมดที่มีอยู่ในมือตอนนี้ทาง DSI แล้วกรตคิดว่าจะดำเนินการกล่าวโทษหรือว่าสามารถเอาเงินมาคืนกับผู้ที่เสียหายได้ไหมคะ
ผมว่าหลังจากนี้เดี๋ยวไปคุยกันที่ DSI ดีกว่าครับ อันนี้เพราะว่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะส่งตัวไปที่ DSI ดิเขาก็คงไม่ได้อยู่แบบ เป็นเหมือนปกตินะครับ ต้องเรียนว่าเขาก็ใช้วิธีการใช้พาสปอร์ตแล้วก็อยู่เป็นเหมือน tourist คนหนึ่ง นะครับ
มีใครให้การช่วยเหลือเขาไหมฮะ
อันนี้ไม่ทราบครับ อันนี้เดี๋ยวคงต้องสอบสวนกันต่อไปอีกทีหนึ่ง
ด้วยกระบวนการครับเร็วสุดที่จะรู้ว่าเขาได้ประกันหรือไม่ได้ประกัน แล้วก็ช้าสุดคือยังไงบ้างครับ
DSI ไหมครับ
ถามว่าอะไรนะฮะโทษทีถามอีกที
ครับด้วยกระบวนการ
ถาม
ทางศาลนะครับ จะรู้ว่าเขาได้สิทธิประกันหรือไม่ได้ประกันเมื่อไหร่
คือขั้นตอนต่อจากนี้ก็คือนำตัวผู้ต้องหาไปที่ทำการพนักงานสอบสวนคือที่ DSI อย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้นำเรียนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มีการแจ้งข้อหาแจ้งสิทธิ์ให้เขาว่าเขามีสิทธิ์ที่จะพบทนาย มีสิทธิ์ที่จะได้รับการเยี่ยมมีสิทธิ์ตามกฎหมายหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะ มีการพิมพ์มือหลังจากนั้นก็จะควบคุมตัวไว้แล้วก็นำส่งให้อัยการพรุ่งนี้ช่วงบ่าย พรุ่งนี้ช่วง
เรื่องของการคัดค้านประกันตัว
ก็พนักงานสอบสวนก็มีหน้าที่คัดค้านแต่ว่าอำนาจเป็นอำนาจอยู่ที่ศาลนะครับจะต้องตัวอัยการก็จะนำไปฟ้องศาลพรุ่งนี้เลย